ล้าๆเฉยๆนะ ล้าๆมันเหมือนจะวูบอะไรประมาณนั้นนะอือฮะ ก็พยายามที่ว่าควบคุม อาหารแล้ว ก็ต้องกินน้ำเนาะกินน้ำไปเรื่อยๆจิบ ไม่ได้กินตึกตึกตึก ค่อยๆจิบยายกลัวน้ำจะท่วมปอดยาย <laughs> ก็แต่เลยถ้าวันไหนนอนไม่หลับมันรู้สึกมัน เอ่อ หงอยหงอยไงไม่รู้ มันเหมือนหายใจไม่อิ่ม ถ้าวันไหนนอนหลับก็โอเคอยู่มันเป็นกับอาการที่แบบ เรามันยังไม่ค่อยชินด้วยแต่มันไม่เจ็บนะมันไม่มีเจ็บ มันไม่เหมือนว่าจะไข้จะไอ้นี่ แต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่ายายอยู่นี่ยายน่ะไปนวดไปจำแล้วร่างกายของยายที่ว่า เป็นอุบัติเหตุด้วยใช่ปะ แล้วก็มาเป็นโรคนี้ ผสมอือฮึ ยายไปนวดวันเว้นวันเนาะตอนนี้คืออยู่ไทยไม่เจ็บแต่ไปอยู่ไอซ์แลนด์นะก็ สงสัยจะเจ็บอยู่ <laughs> ก็ไม่เป็นไรหรอกเออมีใครเจ็บแทนเราได้เนาะอือฮึ สิ่งที่มันเกิดแล้วเราก็ต้องรับมันให้ได้ ร่างกายของเรา ขอบคุณนะคะขอบคุณทั้ง แม่แก้วขอบคุณทั้งวิภานะคะ ขอบคุณแตนมาต่อยนะคะอยู่เป็นเพื่อนยาย ไปทำธุระได้นะคะไปทำธุระได้ เหลืออีก7 นาทียายก็จะลงแล้วเดี๋ยวยายดูที่วันนี้มันไดโอ้อันนี้มันเป็น นั่น ยายก็ชอบเช็คนะ ว่าอันนี้อะไรอันนั้นอะไร <laughs> มันเปลี่ยนแบบใหม่เนาะเปลี่ยนแบบใหม่ อือฮึ อยู่ด้วยกันอีก8 นาทีเนาะอยู่ด้วยกันอีก8 นาที มาหกท่าน Good morning everyone. Good morning. Good in the morning. หมวกยายก็ได้หมวกมา ยายไปเห็นหมวกเอ้าหมวกเงี้ย <laughs> คิดถึงสมัยก่อน ออฟสวัสดีค่ะอ่ะฮะ สวัสดีค่ะออฟจ๋า เหลืออีก8 นาทีเนาะเออ ออฟออกกะแล้วเหรอ เมื่อคืนนี้ยายเหนื่อยเลยเนาะเข้าไปบ้านออฟยายหลับตอนไหนไม่รู้ รู้ตึกตัวขึ้นมาเอาลงแล้วเหรอ หลับต่อไม่ได้คอมเมนต์เลย มันยังไงบอกไม่ถูกเลยออฟจ๋า อยู่ รู้สึกว่าตัวเองเพลีย เพลียก็หลับ ยาก็หมดแล้ว ยาที่หมอให้มานะหมดแล้ว กับเราไปนวดด้วยไง มันก็ทำให้ร่างกายแบบ เหมือนกับ อยากจะนอนอย่างเดียวพักผ่อน กลับมาเห็นออฟขึ้นไลฟ์ก็เข้าไปบ้านออฟสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละ โอ้ง่วงลืมตาไม่ขึ้น เอาโทรศัพท์ไปวางไว้ หลับตุ้ง ตื่นขึ้นมาเอ้าออฟลงแล้วเหรอ <laughs> แตนมาต่อยออฟ หวัดดีค่ะ ออฟพัชราชาแนลหวัดดีค่ะ คุณแตนมาต่อยหวัดดีนะคะ ยกมือไหว้ๆมาแม่แก้วสตอรี่ สวัสดีค่ะ คุณออฟพัชรา หวัดดีนะคะ love สองแม่แก้ว ขอบคุณมากมากค่ะ